พระยายมราชนะคะเพื่อนๆ น้องสวยงามมาก เป็นบอนใบเรียวยาวนะคะ ดูสีแดง สวยสดใสมาก นะคะ น้องอยู่นอกตู้นะคะเพื่อนๆ ต้นนี้ไม่ได้อยู่ในกระถาง ตอนพี่พรเอามาเทไม่เห็นหัวเนาะ ก็เทลงเลยนะคะ แล้วน้องเขาเลยงอกมาตรงนี้เลย พี่พรก็เลยให้อยู่ตรงนี้ นะคะ ทุกคน สวยมาก นี่คือพญายมราชนะคะเพื่อนๆ แล้วน้องก็จะมีหูใต้ใบนะคะ ใบนี้มีหูใต้ใบ นะ มีหูใต้ใบนะคะ ทุกคน ลายสวยมาก ที่สำคัญเลี้ยงง่ายนะคะ เลี้ยงง่าย อยู่นอกตู้สวยๆเลยนะคะ นี่คือพระยายมราช